เป็นนะครับก็ เออดีใจครับที่ได้เจอทุกคนแล้วก็เออฝากช่วยทุกคนด้วยช่วยอุดหนุนด้วยนะครับ แล้วก็ฝากรองเท้า Tokio Striker ไว้ด้วยครับ
ร้านกันเองอยู่แล้วรู้อยู่แล้วโปรโมทไม่เป็น ครับผมผมก็มุ้ยเศรษฐการครับก็ วันนี้ก็ มาที่บูธ Tokio Striker ครับก็ อ่าได้ยิน ครับก็โอ้คนมากันเยอะแยะเลยครับก็ จะยังไงก็ ต่อแถวแล้วก็ พูดคุยกันได้ครับแล้วก็ขอลายเซ็นอะไรเงี้ยถ่ายรูปกันได้ ฮะ อ๋อเฟรมมานี่เฟรมมานี่ เฟรมถ่ายยังอ่ะ เฟรมมานี่เฟรม
ทีมพ่อลูกอ่อน ทีเดียว เรียกเขาก็เลย ยืนไม่ไหว
เอาครับคำถามต่อไปครับ เกี่ยวกับพี่อุ้มอีกแล้วพี่มุ้ยอย่าพึ่งนะครับ คำถามต่อไปนะครับ ฤดูกาลที่แล้วนะครับ ฤดูกาลที่แล้ว พี่อุ้มยิงประตูให้เมืองทองกี่ลูกครับ โอเคอ่ะอันนี้ก่อน สองลูก สองลูก ยิงให้เมืองทองกี่ลูกครับฤดูกาลที่แล้ว
สองมั้งสอง
ถูกใช่ไหม ถูกอ่ะ เสื้อยืดครับเสื้อยืด
เอาเร็วมีรองเท้ายัง มีเลือกเลย ขายถูกๆ พี่หมวยเร็วมาขายรองเท้า
คุยได้นะครับคุยกับพี่อุ้มได้อ่ะคำถามมาอีกแล้ว คิดออกอีกแล้ว เกี่ยวกับพี่อุ้มอีกแล้ว คำถามมีอยู่ว่า พี่อุ้ม ย้ายมาอยู่ที่สโมสรเมืองทอง วันที่เท่าไหร่ วันเซ็นสัญญา อ่ะ ใครจะตอบยกมือได้เลยนะครับ อ๋อโอเคเจอแล้ว ห้าม search เน็ตครับ เห็นแล้ว ไม่ทันไม่ทัน พี่อุ้มบอกว่าพี่อุ้มจำไม่ได้ เปลี่ยนคำถาม
นี่แม่มานี่ลูก
เมื่อกี้ถามวันนะ พี่อุ้ม ไซส์ S ใส่ได้ครับไซส์ S โปโล ไซส์ S โปโลให้พี่ให้น้องเขาดูแกะ ตัวละ สามร้อยห้าสิบครับ ได้ยังเสื้อ สิบบาท สิบบาทครั้งที่หนึ่ง สิบบาทครั้งที่สอง เท่าไหร่ครับยี่สิบครั้งที่หนึ่ง ห้าสิบครั้งที่หนึ่ง ห้าสิบครั้งที่สองร้อยหนึ่งครั้งที่หนึ่ง ร้อยห้าสิบครั้งที่หนึ่งร้อยห้าสิบครั้งที่สองสองร้อยครั้งที่หนึ่ง สามร้อยครั้งที่หนึ่ง เฮ้ยไม่เดี๋ยวเอาใหม่อะเท่าไหร่เมื่อกี้ สองร้อยครั้งที่หนึ่ง สองร้อยครั้งที่สอง สองร้อยครั้งที่สองถ่ายคู่นะครับนี่ สองร้อยห้าสิบครั้งที่หนึ่ง สองร้อยห้าสิบครั้งที่สอง เท่าไหร่ครับ สามร้อยครั้งที่หนึ่งครับมาอีกแล้วสามร้อยครั้งที่หนึ่งสามร้อยครั้งที่สอง สามร้อยครั้งที่สอง สามร้อยครั้งที่สองนิด ยังไม่ได้ราคาเสื้อเลยนะเนี่ย สองร้อยครั้งที่สามครับโอ้มาเลยมารับเลยครับ ไหนไอแบ่งให้เด็กหน่อยครับโอเคมาเลยพี่มุ้ย ของพี่กับของพี่ อ่า เด็กนะไหน ไหนมาอันนี้ เสื้อลายลายขาวอะ นี่คนนี้ เออสิทธิพิเศษหน่อย กอดได้นะกอดได้นะเดี๋ยว เฮ้ยโอ้พี่ อ้าวคุณแม่ไหนถ่ายไหนคนไหนอ๋ออ่าถ่ายไหนเต็มที่เลยเต็มที่เลย อ่าถ่ายให้เต็มที่เลยนะครับ
เก้า ไม่ขาดเก้า
ไหนครับมีมีรองเท้าเรียกพี่ตังได้เลยนะครับได้รองเท้าแล้ว เซ็นที่กล่องก็อย่าทิ้งกล่องนะครับเก็บไว้ เก็บกล่องไว้ไปตั้งไว้ที่บ้านเลยนะครับแล้วก็มองว่าเออนี่โตเกียวสปรินต์นะครับจำไม่ขึ้นใจนะครับโตเกียวสปรินต์ ครับผม อ๋อ พี่ถือรองเท้า
เป็นหมดเลย
แล้วก็ท้ายตลอด
เจไม่มา เป็นแค่สามคนเลย เอาอย่างไรเจ
บ่ายสาม เจมาบ่าย
มาทางนี้ด้วยนะครับพี่อุ้มก็ได้ครับพี่อุ้มก็ได้ครับ อ่ะทางนั้นรู้สึกว่า ถนนติด ติดขัด อย่าลืมนะครับรองเท้านักเรียนชัปปี้ แล้วก็โตเกียวสปินนะครับมีทั้งไซส์เด็กและไซส์ผู้ใหญ่นะครับ อย่ามองแต่นักฟุตบอลนะครับมองป้ายที่เราเขียนไว้ด้วยนะครับจำไม่ขึ้นใจด้วยนะครับ ไซส์ไหนครับ เอาละครับพยารองเท้าครับมาเลยยกมือเลยครับไซส์ไหนช้อปปิ้งก็ได้ครับ
ใส่ดีบอกต่อเพื่อนด้วยนะ
ใส่ดีบอกต่อด้วย
ทางนี้บ้าง
ใครเอาอีกครับใครเอาอีกครับมีไหมฝั่งลูกฝั่งหลาน ฝั่งน้องฝั่งนุ่ง รองเท้ารองเท้าเด็กก็มีนะครับ
จะซื้อไปใส่เองแล้วเนี่ย ใส่ทำงานเนาะ ได้มาหาซื้อถุงเท้าได้ไหม หนูมีรองเท้านักเรียน
โอเคขอบคุณ
รองเท้าขาวก็มีแล้ว
นี่ นี่ รูปนึงตาย
อยากได้ปากกาสีขาวสีดำใครมีมั่งขอยืมหน่อย
พี่คิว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 ผ้าพันคอเซ็นไหมเซ็นผ้าพันคอไหม
เซ็นผ้าพันคอยัง
เซ็นผ้าพันคอยัง
ห้ามคอดิลูกห้ามคอ
อันนี้เขารอตังค์
ของตังค์
พี่อุ้มพี่อุ้ม
ให้น้องหน่อย
เออ
เดี๋ยววันที่สิบเจ็ดไปเจอกันนะ
ยี่สิบเจ็ด
เขาเขาตามทุกแมตช์เลย
พี่
พี่อย่าเข้า
เดี๋ยวมันจะ
มันจะ
เข้าไปหมด
เยอะครับเดี๋ยว
พี่อุ้มดีใจไงถ้าดีใจพี่อุ้มทำไงลูก ทำไง
โอ้ย
ฝั่งนู้นเลยก็ได้
ทำไงพี่แก้
แน่นอน
ให้พี่มุ้ยเซ็นด้วยดิลูก
เออเซ็นให้หมดเลย
ผ้าพันคอ
เซ็นให้หมดเลยสามคน
เอาแล้วนี่
หนูขยับเข้าไปลูกขยับเข้าไป
มองกล้องหน่อย
บอกหน่อยนะครับใครจะเอาเสื้อโปโลนะครับ ถ้าใครได้เสื้อโปโลโตเกียวสปรินต์นะครับคุณจะได้เซ็นได้เร็วขึ้นนะครับ บอกไซส์มาได้เลยยกมือขึ้นได้ครับทีมงานเราพร้อมจัดให้อยู่แล้ว
เรียกพี่มุ้ยดิพี่มุ้ยเซ็น
มีไหมครับมีไหมครับ
เซ็นผ้ามันคอให้น้องหน่อย
มีครับไซส์ คู่ละตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับเหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าครับจากราคาปกติ สามเก้าสีอะไรครับสีดำครับโตเกียวสปรินต์ สามเก้าสีดำนะครับ ได้ครับผมเอาคนไหนครับ สามคนเลยไหว คนเดียวไหม สามคนสามคู่ นี่เลยครับสามเก้าสีดำครับ ได้ครับ